ค่ะในหัวข้อต่อไปนี้ก็จะพูดถึงเทคนิคในการป้อนข้อมูล การล้างเนื้อหาและรูปแบบของ การทำงานกับข้อมูลในเซลล์นะคะ เราก็มาพูดถึงเรื่องการป้อนข้อมูลกันก่อนเลยละกันนะคะ การป้อนข้อมูลในเซลล์ก็คือต้องเลือก Active Cell ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะมีการจบการทำงานในเซลล์นั้นด้วยนะคะ ทีนี้เวลาเราจบการทำงานในเซลล์เนี่ย เราก็มีวิธีจบได้หลายวิธีนะคะ โดยถ้าเรากด Enter ก็มาลงมาข้างล่าง หรือว่าถ้าเรากด Tab ก็จะไปที่เซลล์ถัดไปที่อยู่ ด้านข้างขวานะคะ แต่ว่านอกจากกด Enter กับ Tab ธรรมดา เรายังสามารถ กด Shift Enter นะคะ ก็จะเป็นการทำให้ Active Cell เนี่ย เปลี่ยนเป็นอยู่ด้านบนของเซลล์ปัจจุบันนะคะ หรือว่าถ้าเรากด Shift Tab Active Cell ก็จะมาอยู่ด้านซ้ายของเซลล์ปัจจุบันนั่นเองนะคะ ตรงนี้ แล้วนอกจากนั้นนะคะ นอกจากนั้นถ้า ถ้าเราทำงานพิมพ์ข้อมูลอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเรากด Control Enter ก็คือการจบการทำงานอยู่ที่เซลล์ปัจจุบันนะคะ โดยที่ไม่ไปที่อื่นนะคะ เพราะฉะนั้นมีวิธีกับจบการทำงานได้หลายแบบนะคะ ค่ะ แต่ว่าทีนี้จะมีอยู่ว่าถ้าเราเลือกช่วงของเซลล์นะคะ ถ้าเราเลือกช่วงของเซลล์อย่างเช่น สมมุติว่าเรามีการเลือกช่วงของเซลล์ไว้แบบนี้นะคะ เอาอย่างนี้ก่อนละกันนะคะ ค่ะ ทีนี้ในการเลือกช่วงของเซลล์หลายๆช่วงแบบนี้เราก็จะใช้ Control Control ช่วยเลือก อพร้อมกับ Shift แล้วก็การคลิกที่เซลล์สุดท้ายนะคะ กด Control เลือกช่วงเซลล์ถัดไป แล้วก็กด Shift ค้างไว้ แล้วก็มาคลิกที่เซลล์สุดท้ายของช่วงนั้นนะคะ พอจบช่วงนั้นแล้วก็กด Control แล้วก็มาเลือกช่วงต่อไป แล้วก็กด Shift ค้างไว้เลือกเซลล์สุดท้ายของช่วงนั้น อันนี้ก็จะสามารถเลือกหลายๆช่วงที่ไม่ติดกันได้นะคะ แล้วก็จะมีวิธีสลับการทำงานในช่วงก็คือ ถ้าอยู่ที่ช่วงเดิมนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ช่วงเดิมแล้วเรากด Control แล้วก็ Period คือเครื่องหมายจุดเนี่ย จะเป็นการสลับไปที่ตำแหน่งมุมต่างๆในช่วงนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเรากด Control Alternate แล้วก็ ลูกศรไปด้าน ซ้ายขวานะคะ Control Alternate ค้างไว้แล้วก็ลูกศรไปซ้ายขวาก็คือเป็นการสลับระหว่างช่วงแต่ละช่วงที่เราเลือกไว้หลายๆช่วงนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเราทำงานกับช่วงแล้วไม่ต้องการให้ ให้การทำงานในช่วงหายไปนี้เราก็ จะใช้เมาส์คลิกหรือว่าใช้ลูกศรเฉยๆไม่ได้นะคะ สมมุติว่าคุณต้องการมาทำงานที่ตำแหน่งที่ ที่เลขสามอยู่ตรงจุดนี้ค่ะ ต้องการมาที่นี่อาจจะใช้วิธี enter เอาก็ได้ enter มาเรื่อยๆ แล้วก็จากนั้นกดแท็บมานะคะ พอมาถึงตำแหน่งเลขสามเนี่ย ถ้าต้องการแก้ไขก็ สมมติจะแก้ไขพิมพ์ทับไปเลยก็พิมพ์ลงไป enter ปุ๊บก็จะจบการทำงานนะคะ หรือว่าถ้าจะแก้เป็นบางตัวนะ ถ้าจะกลับมาแก้คำว่าแบตเตอรี่ที่อยู่ด้าน ด้านซ้ายมือให้เป็นคำว่า Apple อย่างนี้นะคะ เราก็จะกลับมาด้วยการกด Shift Tab อย่างนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ลงไปว่า Apple อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือก็อ่าก็คือถ้าเราใช้คีย์บอร์ดทำงาน การเลือกช่วงเซลล์ก็จะไม่เปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ ทีนี้นอกจากการเลือกช่วงของเซลล์ในชีตเดียวกันแล้วเรายังสามารถใช้พวกคีย์ลัดเหล่านี้ในการเลือกสลับ worksheet ก็ได้นะคะอย่างเช่นกด Control Page Up เพื่อจะไปยังชีตถัดไปด้านหน้าที่อยู่ด้านซ้ายนะคะหรือว่าถ้า Control Page Down คือสลับมาที่ชีตที่อยู่ถัดไปด้านขวานะคะหรือว่าถ้าเราสลับ Workbook เราก็ใช้ Control Tab นะคะก็จะสลับ Workbook ไปเรื่อยๆ เปิดไว้สาม Workbook ก็จะสลับไปทีละ Workbook นั่นเองนะคะแต่ถ้าเราต้องการเลือก Workbook เองนะคะสมมติเราเปิดไว้เจ็ด Workbook แล้วมาสลับทีละอันเนี่ย ก็จะไม่สะดวกเราก็อาจจะกด Alternate ค้างไว้แล้วก็กด Tab จะมีชื่อ Workbook ให้เราเลือกด้วยเห็นไหมคะเราสามารถที่จะกด Tab ไปเรื่อยๆเพื่อจะเลือก Workbook ต่างๆก็ได้นะคะ ก็จะเปิดการ Alternate แล้วก็ Tab ก็คือจะเปิดทุกโปรแกรมที่เราเลือกค้างไว้นั่นเองนะคะ อ่าทีนี้นอกจากการทำงานกับ Workbook ต่างๆ หรือว่าการทำงานในช่วงเซลล์เหล่านั้นแล้วยังมีวิธีการ ในการป้อนข้อมูล ป้อนข้อมูลทั้งช่วงด้วยได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าคุณน้อยบอกว่าตรงช่อง item เนี่ยจริงๆเป็นคำว่า Apple ทั้งหมดเลยเนี่ยค่ะ เราจะทำยังไงนะคะ เราก็จะใช้วิธีสมมุติว่าใช้วิธีกด กด Shift Enter ให้มันขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะคะอ่ะทีนี้ตรงเนี้ยคำว่า Apple เนี่ยจะลงไปใน ช่วงของเซลล์ทั้งหมดนะคะอ่ะเราทำให้อยู่โหมดแก้ไขโดยกด เอฟ สอง ก่อนนะคะ แล้วก็กด Control Enter นะคะค่ะอ่าทุกช่วงเซลล์ก็จะแก้เป็นคำว่า Apple ทั้งหมดเลยนะคะคือเรามีการเลือกไว้กี่กี่เซลล์ก็จะพิมพ์คำนั้นลงไปทั้งหมดนั่นเองนะคะนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการพิมพ์คำว่า Apple ลงไปแค่ในคอลัมน์ I ที่ในช่วงคอลัมน์ I ตรงนี้เราก็ต้องแก้ไขโดยการเลือกแค่เลือกแค่คอลัมน์นี้นะคะ หรือว่าถ้าตามตัวอย่างนะคะตามตัวอย่างจะมีการคำนวณอยู่ด้าน อยู่ด้าน อยู่ด้านซ้ายอยู่เอ่ออยู่ด้านขวามือนะคะในช่อง amount เนี่ยช่อง amount เกิดจาก ช่อง amount เกิดจาก quantity คูณกับ price นะคะแล้วก็ ทีนี้ถ้าเราคำนวณปกตินะคะขออนุญาตลบข้อมูลเดิมก่อนนะคะ ถ้าเราคำนวณปกติเนี่ยเราจะ คำนวณมาเสร็จแล้วเราก็ อาจจะ copy copy สูตรลงมาด้วยการกด fill handle อย่างนี้ลงมาเรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้นะคะทีนี้เรามีวิธีการอีกวิธีหนึ่งนะคะอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้ตัว Control Control Enter นั่นเองนะคะวิธีนี้เราจะต้องเลือกช่วงของเซลล์ไปก่อนนะคะเลือกช่วงของเซลล์ไปก่อนนะคะ สมมติคุณน้อยเลือกช่วงของเซลล์แต่ว่าไม่ได้เลือกคลุมมาทั้งหมดเอาแค่ เอาแค่ช่วงของเซลล์ที่จะทำงานจริงๆนะคะ คือเราเราอาจจะเลือกคลุมยาวแล้วก็มาลบทีละตัวก็ได้ แต่ไม่งั้นก็เลือกทีละช่วงแบบนี้นะคะพอเลือกช่วงได้แล้วนะคะ เราก็กลับไปสู่ ตำแหน่งเซลล์แรกของช่อง amount นั้นนะคะ เราจะกลับไปยังไงนะ ถ้าเราใช้เมาส์คลิกหรือลูกศรก็จะหลุดไปใช่ไหมคะเราก็กด alternate control alternate แล้วก็ลูกศรซ้ายขวาไปเรื่อยๆ นั่นเองค่ะอ่าพอกลับมาสู่เซลล์ที่เราต้องการแล้วนะคะ ตรงนี้เราจะ เข้าสู่โหมดแก้ไขก่อน เพราะว่า คือตอนนี้คือ การคีย์ข้อมูลในเซลล์ ไอ สี่ เนี่ยเสร็จไปแล้วนะคะอ่า แอล สี่ เนี่ยเสร็จไปแล้ว แต่ว่าเราต้องเข้าสู่โหมดแก้ไขเพื่อเราจะใช้เครื่องมือ Control Enter ให้มัน ให้มันสามารถที่จะ อ่า copy สูตรตัวนี้ลงมาในช่วงของเซลล์ที่เราเลือกไว้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราก็เข้าสู่โหมดแก้ไขโดยกด เอฟ สอง นะคะ เอฟ สอง โหมด Edit นะคะ แล้วก็ กด Control ค้างไว้แล้วก็ Enter นะคะอ่าจะเห็นว่าผลลัพธ์นะคะ ผลลัพธ์จากการคำนวณเนี่ยจะลงมาสู่ช่วงเซลล์ทั้งหมด แล้วก็เป็นการคำนวณของแต่ละช่องเองนะคะ ไม่ได้ Copy ข้อความข้อมูลที่เป็นตัวเลขว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง บาทมานะคะ แต่ว่าเป็นการ Copy สูตรมานั่นเอง ถ้าเราตรวจสอบสูตรนะคะ ถ้าเราลองตรวจสอบสูตรดูเราอาจจะใช้วิธีกด Enter เอาก็ได้ สมมติว่าคุณ Enter ลงมาจะเห็นแล้วก็ไปดูที่แท็บสูตรนะคะถ้าเราไปดูที่แท็บสูตรก็จะเห็นว่า การคำนวณก็จะเกิดจากข้อมูลในแถวนี้ที่จะมาคูณกันเป็น amount นั่นเองนะคะจาก quantity กับ price ในของแถวนี้นะคะ อ่าแล้วก็ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปในหัวข้อต่อไปเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการใช้ fill handle นะคะ